สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้รีวิวจัดส่งนะครับรถเกี่ยว DC 105X ไปแล้วนะครับผมราคาประหยัดประหยัดไม่ถึง 600,000 นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ลูกค้าจากอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับ จังหวัด สุโขทัยนะครับผมนี่เลยนะครับ DC 105X นะครับ ตอนนี้กำลังดำเนินการลูกค้าซื้อแทร็ก เพิ่ม 2 เส้นนะครับ เป็นแท็กของฟาร์มเทคนะครับแท็กฟาร์มเทคแท็กใหม่นะครับ ราคาพิเศษนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 30,000 บาทนะครับ รับประกัน 6 เดือนเนาะมีใบรับประกันให้ด้วยนะครับสำหรับแท็ก นะครับ ลูกค้าก็ซื้อเพิ่มไปเลยนะครับขอบคุณลูกค้าจากอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับสนใจแทรกเตอร์มือ 2 หรือรถเกี่ยวเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับยังมี DC 95 อยู่เนาะ นะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับโทร 087-522-3883 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ